เอา นี่ฉันจะค้นได้ยังเนี่ย
เอาแล้วจะยืนอยู่ทำไมอ่ะ
ก็ไหนแล้วทางไหนแล้วเท่าแก
ก็อยากจะขึ้นไปก็ขึ้นไปที่ข้างบนอ่ะ
โอ้
เออชอบปุ้งไว มาแล้วก็ถามนู่นถามนี่คงนู่นคงนี่
บนอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย จะไปช่วยคุณหมอหรือว่าไปช่วยเก่งก่อนกันดีวะคิดหรือว่าไอ้ยงเฮ้ยมีสมองก็คิดดิเฮ้ย คิดคิดคิดเฮ้ยเอาไงดีวะ
เฮ้ยยง ทางนี้เร็ว
ครู เฮ้ย
ไอ้เก่งเก่ง
ไอ้เก่งเป็นไรมากหรือเปล่า
เฮ้ย เราต้องรีบพามันออกไปจากที่นี่นะ
ไม่ได้หรอกครูตอนนี้คนการทันสอนเนี่ยดักทางเข้าออกของหมู่บ้านได้หมดเลยไหนจะตำรวจอีกฉันว่าตอนนี้เราหาที่ที่ปลอดภัยซ่อนไอ้เก่งเราก่อนดีกว่า
ดี
ครู ปืนของครูยังอยู่หรือเปล่า
อยู่
เพราะถ้าเราต้องหนี เราต้องมีมันไว้ป้องกันตัว
อุ้ย
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่ว่า